ที่สามได้ติดตามการแก้ไขปัญหาไฟป่าและมลพิษจากฝุ่นควันในพื้นที่ภาคเหนือ โดยได้เน้นย้ำให้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในทั้ง สิบเจ็ด จังหวัด ได้เพิ่มมาตรการป้องกันให้เข้มข้นมากที่สุดค่ะ พลโทประสานแสงศิริลักษณ์แม่ทัพภาคที่สามประชุมติดตามแผนการดำเนินงานแก้ไขปัญหาไฟป่าและมลพิษจากฝุ่นควันในพื้นที่ภาคเหนือร่วมกับหน่วยทหารเจ้าหน้าที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในทั้ง สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ที่ศูนย์ปฏิบัติการดับไฟป่าภาคสามกองพลทหารราบที่เจ็ดอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เพื่อบูรณาการความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาร่วมกันโดยมีการกำหนดแผนห่วงห้ามเผาในพื้นที่ สิบสาม จังหวัด แผนบริหารจัดการเชื้อเพลิง แปด จังหวัด และลงพื้นที่รณรงค์ประชาสัมพันธ์ และสร้างการรับรู้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ครั้ง ซึ่งกองทัพภาคที่สามได้จัดเตรียมกำลังพลและยุทโธปกรณ์ไปลงพื้นที่ครอบคลุมครบจุดเสี่ยงทั้งหมดแล้วค่ะ โดยแม่ทัพภาคที่สามได้เน้นย้ำให้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในทุกจังหวัดตรวจสอบพื้นที่เกิดจุดความร้อนว่าเป็นพื้นที่ที่ขออนุญาตบริหารจัดการเชื้อเพลิงจริงหรือไม่ โดยให้ใช้หลักนิติศาสตร์และรัฐศาสตร์ควบคู่กันไป รวมถึงช่วยสร้างความเข้าใจและจิตสำนึกให้คนในชุมชนร่วมมือกันแก้ไขปัญหา ทั้งนี้นะคะกรมทหารราบที่เจ็ดได้จัดกำลังพลหน่วยขึ้นตรงสนับสนุนภารกิจการลาดตระเวนร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลดการเกิดไฟไหม้ป่าซ้ำซาก เก้า พื้นที่ป่าอนุรักษ์ในพื้นที่เสี่ยงภาคเหนืออาทิเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอมก๋อยอุทยานแห่งชาติแม่ปิงและมีการนำอากาศยานไร้นักบินขนาดเล็กมาใช้ในการตรวจสอบพื้นที่เกิดไฟป่าด้วยค่ะหลังตรวจพบจุดความร้อนจากดาวเทียมในโอกาสนี้นะคะทางกรมทหารราบที่เจ็ดได้เชิญเจ้าหน้าที่จากสำนักอนุรักษ์พื้นที่ สิบหก เชียงใหม่มาให้ความรู้และเพิ่มทักษะในการดับไฟเพื่อพัฒนาศักยภาพของชุดปฏิบัติการดับไฟป่าให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างถูกต้องรวดเร็วเกิดความปลอดภัยแก่ผู้ปฏิบัติงานด้วยค่ะ